พามารับชม ภาพยนตร์ที่วัดบางปิงนะครับ คืนนี้นะครับ คืนวันที่ 4 สิงหาคม 2567 นะครับ 4 จอนะครับวันนี้นะครับ งานครบรอบ วันมรณภาพของอดีตเจ้าอาวาสวัดบางปิงนะครับ เอาบรรยากาศยามค่ำคืนมาฝากกันนะครับ มีทีมงานคนใจพ่อหลวงภาพยนตร์นะครับ สุดใจอินเตอร์นะครับ ขณะนี้กำลังลองแสงแล้วนะครับ กำลังอยู่ในช่วงพิธีการนะครับ ช่วงนี้ก็ ยังไม่ได้ใช้เสียงนะครับ ก็เอาให้บรรยากาศรับชมนิดนึงนะครับ สุดใจอินเตอร์นะครับ เครื่องเสียงสุดใจนะครับของทีมงานเลยนะครับ ขณะนี้เริ่มทดสอบแสงแล้วนะครับของสุดใจอินเตอร์นะครับ วิรุธภาพยนตร์นะครับ หน่วยนี้แสงสีดีนะครับ ตอนนี้กำลังทดสอบแสงนะครับ ตอนนี้มีฝนลงมาแล้วนะนิดนึงนะครับ มีฝนลงมาปล่อยๆแล้วนะครับ แสงสีสวยงามนะครับของวิรุธนะครับวิรุธภาพยนตร์ บางปิงนะครับ Power ประดิษฐ์เจริญซาวน์นะครับ โชคชัยภาพยนตร์นะครับ บางปิงนะครับ วันนี้มาในนามของอมรออดิโอนะครับ ตู้อมรออดิโอทั้งเซตเลยนะครับ เครื่องเสียงก็เป็นอมรออดิโอนะ อมรออดิโอ มีคืนนี้คืนเดียวนะครับ เดี๋ยวก็พรุ่งนี้ก็น่าจะแยกย้ายแล้วนะ ก็ให้ ความนิยมเยอะนะครับ คนมารอชมเยอะมากเลยนะ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะครับ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากนิดนึงนะครับ เพราะว่า ตอนนี้กำลังงดใช้เสียงอยู่นะ 4 จอนะครับ 4 จอนะ